อ่ะกราบสวัสดีพี่ป้านะอาแม่สาวน้ำมนต์และแม่คนขายไข่ทุกคนนะครับ วันนี้พบว่าผมตั้มและเราก็อยู่กับ Oppo F วัน เอส นะครับสมาร์ทโฟนของทางฝั่ง Oppo ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวแบบเจาะลึกทำกันเน้นๆ ให้ดูกันเห็นๆไปกับตาเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างการใช้งานเนี่ยจากความรู้สึกจริงๆ จากผู้ใช้งานนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็เอา F วัน เอส เนี่ยไปใช้งานอยู่ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะครับ ก็ test นู่น test นี่ test นั่นใช้งานจริงๆเลยแหละนะครับในชีวิตประจำวันก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ test ให้ดูว่ามันเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะฮะ แล้วก็กล้องหน้าเนี่ยมันดีอย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะครับ แบตเตอรี่อึดไหม เล่นเกมหนักๆได้อย่างที่หลายๆ คนกังวลกันหรือเปล่า เพราะว่า ซี พี ยู Snap เอ้ย ซี พี ยู MediaTek หกเจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยค่อนข้างที่จะถ้าเทียบกับราคาแล้วถือว่าไม่ได้แรงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูว่ามันเล่นได้นะเอ่อฟังก์ชันสแกนลายนิ้วมือเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ การใช้งานโดยรวมประทับใจตรงไหนไม่ประทับใจตรงไหน ก็จะบอกให้หมดเลยนะครับ ไม่มีกงไม่มีกักกัน และถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ต้องมาพูดกันถึงสเปคก่อน สเปคเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดโพยแป๊บหนึ่งอ่ะสเปคนะครับ โดยคร่าวๆเนี่ยหน้าจอความละเอียด เอช ดี อ่ะขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าเทียบกับราคาแล้วเนี่ย ชาวบ้านเขาไป Full เอช ดี กันหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเจ๊แกอินดี้อ่ะยังใส่เป็น เอช ดี มาอยู่ เพราะว่านะครับคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่า ซี พี ยู ที่ใส่มาเนี่ยขับได้แค่ เอช ดี ถึงจะลื่นนะครับ หกเจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยจากที่ผมใช้งานมาหลายตัวแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่จะอยู่ในความละเอียดจอ เอช ดี หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดไปขับหน้าจอความละเอียด Full เอช ดี เนี่ยคิดว่าขับไม่ไหวนะ อาจจะไม่มีใบขับขี่ด้วยไม่ใช่นะ <laughs> ก็ เอ่อเป็นกระจก สองจุดห้า ดี ครับ ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass สี่ ก็ feeling การ touch ก็ดีดีนะ ไม่รู้จะพูดยังไง ค่อนข้างที่จะไหลลื่นมากนะฮะ ยังเป็น Android เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง Lollipop อยู่นะครับ แล้วก็ครอบทับด้วย Color OS สามจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็น โอ เอส ของทางฝั่ง Oppo เขา จากการใช้งานจริงแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันไหลลื่น Spoke Dark Slip ริบๆนะ ติแค่ว่ามันยังเป็นเวอร์ชันเก่าแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าผมไม่ซีเรียสเรื่องเวอร์ชัน Android อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ายังไง สี่จุดสี่ ห้าจุดศูนย์ หกจุดศูนย์ เจ็ดจุดศูนย์ อะไรเงี้ย ถ้าเกิดไม่ลื่นก็ไม่มีความหมายนึกออกปะเออ เราก็ก็เอาว่ามันมันลื่นแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเอ่อ Oppo จะอัปเดตเป็น หกจุดศูนย์ หรือว่า เจ็ดจุดศูนย์ อะไรให้เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะแจ้งในเว็บให้ แต่ว่าณวันนี้ที่ปล่อยรีวิวเนี่ยมันยังเป็น ห้าจุดหนึ่ง Lollipop อยู่นะครับ ก็ใช้งานได้ลื่นไหล Spoke Dark Slip ริบๆนะครับ ซี พี ยู เนี่ยเป็น MediaTek หกเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ Clock Speed ที่ หนึ่งจุดห้า GHz ความแรงเนี่ยไม่เท่าไหร่ครับ ก็อยู่ที่ประมาณ AnTuTu เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่ง สี่หมื่นสอง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แรมเนี่ยให้มา สาม กิก แล้วก็ ROM เนี่ย สามสิบสอง กิก ไม่ต้องไปซื้อ SD card เพิ่ม เพราะว่าเขาแถมให้แล้วในกล่อง สามสิบสอง กิก นั่นเองนะจ๊ะ สล็อตซิมเนี่ย อย่างที่พรีวิวไปนะครับ สล็อตซิมเนี่ยไม่เป็นไฮบริด เป็นแบบ สอง ซิม นาโนซิม แล้วก็ใส่ micro SD card เพิ่มได้ ก็เอาการ์ดที่เขาแถมมาแหละ มาใส่เข้าไปนะ จี พี เอส เนี่ยยังเป็น เอ จี พี เอส ทั้งหมดเลยนะครับ เปิด จี พี เอส ดูเนี่ยมีแต่ของอเมริกาเท่านั้น Wi-Fi เนี่ยรองรับ Wi-Fi Dual Band นะครับ ก็คือคลื่น สองจุดสี่ GHz แล้วก็คลื่นความถี่ ห้า GHz ซึ่งคลื่นความถี่ ห้า GHz นี่แหละกำลังจะมานะครับ เป็นเทรนด์ที่มือถือรุ่นบนบน สองหมื่น เนี่ยค่อนข้างที่จะมีเยอะแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ถึงหมื่นแต่ว่าก็มี Dual Band มาให้ด้วย อืม ถือว่าดีครับ รองรับการใช้งาน โอ ที จี นะครับ ไม่ต้องไป root ไม่ต้องไปลง ROM เพิ่มไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับ โอ ที จี ได้มาจากโรงงานเลยนะ ก็ถือว่าสะดวกดีครับ ใครมี Flash Drive ก็เสียบปุ๊บเข้าไปเลย กล้องกันบ้างนะครับ กล้องเนี่ย กล้องหลังความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นะครับ วิดีโอ Full เอช ดี แล้วก็จากที่ลองเล่นมาก็กล้องหลังกล้องหน้าความละเอียดดีมากทั้งคู่นะครับ งานวิดีโอดี ภาพนิ่งดี สามารถที่จะแตะชดเชยแสงได้ด้วย อันนี้ชอบมาก กล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล บอกได้เลยว่าเทพมาก เทพจริงเลยจริงนะจ๊ะจริงจ้าชอบครับใช้งานแล้ว รู้สึกว่ามีความสุขกับกล้องหน้าสุดๆ เอฟ สองจุดศูนย์ ที่ให้มาเนี่ยไม่ได้โม้นะ ถ่ายที่มืดได้ดีจริงๆนะครับเซนเซอร์ค่อนข้างที่จะมีขนาดใหญ่ เพราะว่าเซนเซอร์ให้มาที่ หนึ่ง ต่อ สามจุดศูนย์หนึ่ง อ่าเหมือนเราท่องโพยมาน่าจะถูกแหละนะครับแบตเตอรี่ให้มาที่ สามพันเจ็ดสิบห้า มิลลิแอมป์ก็ใช้งานได้วันหนึ่งสบายๆครับใช้งานตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นก็เหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าถือว่าอึดอยู่พอตัวนะครับเล่นเฟซเล่นไลน์อะไรก็สบายๆครับไม่ต้องไปกังวลต้องพก power bank อะไรขนาดนั้นหน้าจอกันบ้าง หน้าจอเนี่ยด้วยความละเอียดจอที่มันไม่สุดนะครับ ห้าจุดห้า นิ้วแล้วเป็น เอช ดี เนี่ยไอ้เรื่องแตกๆอ่ะมีอยู่แล้วนะครับ แต่มันน้อยมากๆ คิดว่า panel จอก็คงจะเป็นจอ เอช ดี ที่เกรดดีๆนะครับ อารมณ์ประมาณ เจ เจ็ด อะไรประมาณนั้นนะครับ จอนี่ประมาณนั้นเลยนะครับ จอมันสวยครับ แล้วก็ ยู ไอ ที่เขาทำมาเนี่ย มันค่อนข้างจะรีดประสิทธิภาพของจอออกมาเนี่ยได้เยอะ ยู ไอ อะสวยใช้งานง่าย character จอเนี่ยจะจะออกโทนอมเหลืองหน่อยนิดนึงนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปแต่งรูปแต่งอะไรเนี่ยเผื่อนะตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าจอมันจะอมเหลืองหน่อย แล้วก็ถ้าเกิดเราเปิดโหมดถนอมสายตา มันจะตัดแสงสีฟ้าออก ดังนั้นเนี่ยจอมันจะเหลืองหนักกว่าเดิมนะฮะ ก็ใครจะแต่งรูปลงโซเชียลเนี่ยเผื่อนะตรงนี้ไว้นิดนึง อ่ะเดี๋ยวไปดูฟังก์ชันสแกนลายนิ้วมือกันบ้างนะครับ ฟังก์ชันสแกนลายนิ้วมือเนี่ยจากการใช้งานจริงแล้วเนี่ยความแม่นยำเนี่ยให้ไปประมาณสัก แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มีฝุ่นมีอะไรเงี้ยสแกนลายนิ้วมือสามารถที่จะใช้งานได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดโดนน้ำเนี่ยไม่ได้โดนฝุ่นหนักๆเลยเนี่ยเอาแป้งมาแปะนิ้วแล้วก็ลองสแกนดูได้ครับ พอดีไปลงช็อปนะไปลงช็อปแล้วก็เปื้อนฝุ่นมาค่อนข้างเยอะแล้วมันก็รู้สึกว่าประทับใจกับสแกนลายนิ้วมือเขานะครับ คิดว่าใน rate ราคาเนี้ยตัวนี้น่าจะอยู่บนๆเลยด้วยซ้ำสแกนลายนิ้วมือว่องไวกระฉับกระเฉงประหนึ่งดูดม้ามาก็เลยทีเดียวนะสามารถที่จะบันทึกลายนิ้วมือได้สูงสุด ห้า นิ้วมือนะครับแล้วก็รองรับการสแกน สามร้อยหกสิบ องศาประมาณนี้นะ มาดูกล้องหน้ากันบ้างนะครับ กล้องหน้าเนี่ยความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ ขนาดเซนเซอร์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งต่อ สามจุดศูนย์หนึ่ง นิ้ว ค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าเซนเซอร์กล้องหน้าชาวบ้านเขาพอสมควรนะฮะ มันก็เลยถ่ายเก็บแสงที่มืดเนี่ยได้ดีมากๆนะครับ อารมณ์เหมือนเราเอากล้องหลังดีๆตัวหนึ่งมาถ่ายหน้าเราเลย character กล้องเนี่ยจะเป็นแนวแบบว่าอ่า character จะประมาณ Mi สี่ พวก Axon พวก S Blade เอส เจ็ด อะไรประมาณนั้น ก็คือคือ character กล้องอ่ะจะเป็นกล้องแนวชัดๆนะฮะ ใครที่ชอบกล้องที่แบบว่าถ่ายถ่ายเห็นคิ้วเป็นคิ้วผมเป็นเส้นอะไรเงี้ย คุณจะต้องชอบตัวนี้นะผมว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนแก่ๆอย่างเจ๊แพมเนี่ยเจ๊แพมจะชอบกล้องประมาณกล้องสไตล์ซัมซุงมากกว่านะครับเพราะว่ากล้องพวกนั้นมันจะเกลี่ยหน้ามาให้เลย ดังนั้นเนี่ยริ้วรอยอะไรเงี้ยดูอ่อนเยาว์ไปในทันที ไม่ต้องเปิดโหมด beauty อะไรแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีโหมด beauty มาให้ ก็คือใครที่ชอบกล้องสไตล์อย่างนั้นก็ไปเปิดโหมด beauty เอาใครไม่ชอบชอบกล้องคมๆก็เอากล้องธรรมดานะครับแต่ว่ากล้องธรรมดาเนี่ยมันก็จะเกลี่ยหน้าเราให้แล้วระดับหนึ่งแต่ว่าดูไม่หลอกเลยเหมือนเกลี่ยนิดๆอ่ะแต่มันกำลังพอดีนะครับเป็นผู้ชายเนี่ยผมแนะนำเอากล้องสดเลยแบบหล่อเลยอ่ะเออมี เขาเรียกว่าชดเชยแสงนะครับแตะชดเชยแสงได้ด้วยแล้วก็งานวิดีโอเนี่ยดีมากๆนะครับสำหรับกล้องหน้าเนี่ย frame rate ลื่นแสงสว่างค่อนข้างเก็บแสงได้ดีนะฮะแล้วก็ไปเจอแสงแปลกๆเนี่ย frame rate ไม่ตกนะฮะไม่เหมือนซีรีส์ R ที่จะเจอแสงแปลกๆแล้วเนี่ยกล้องก็จะ frame rate ตกในฝั่งของผู้หญิงบ้างผู้หญิงเนี่ยก็แนะนำว่าถ้าเกิดจะเปิดโหมด beauty นะเอาที่ประมาณระดับสามระดับสี่กำลังพอดีนะครับเกินกว่านี้ความละเอียดของรูปภาพเนี่ยมันจะน้อยลงไปมันจะดูออกเลยว่าใช้กล้องฟุ้งฟิ้งอะไรเอาระดับสามระดับสี่กำลังเป็นระดับที่แนะนำให้ใช้กันนะครับอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะมาดูกล้องหลังกันบ้างนะครับกล้องหลังความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลตอนแรกคิดว่าเทียบแค่กล้องหน้าละกล้องหลังอาจจะโดน drop ลงมาเยอะหน่อยความจริงแล้วกล้องหลังไม่ได้ drop เลยนะฮะถ้าเทียบกับ rate มือถือราคาหมื่นแล้วเนี่ยหมื่นต้นๆหรือว่าอะไรเงี้ยผมว่าตัวนี้ไม่อายใครเลยนะเอาจริงๆงานวิดีโอเนี่ยโอ้โหไหลลื่นมากนะฮะแต่ว่าไม่มี track focus ถ่ายเอาไปถ่ายที่วัดพระแก้วกันนะครับเก็บแสงเก็บรายละเอียดเก็บ detail ยิบยิบย่อยๆเนี่ยได้ดีมากๆนะฮะเดี๋ยวก็จะลงให้ดูกัน crop ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ดูด้วยว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะครับถือว่าผมประทับใจทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะฮะชัตเตอร์เนี่ยค่อนข้างไวอาการ lag เนี่ยมีน้อยมากๆทำการบ้านมาดีมาก Oppo วิศวกรเขาใส่ใจเรื่องกล้องอย่างที่ชูโรงมาจริงๆนะครับอันนี้ขอชมเชยจริงๆเลยจากก้นบึ้งของหัวใจถ้าเกิดว่าใครที่ชอบใช้งานเป็นวิดีโอหรือว่าชอบใช้งานเป็นพวกเขาเรียกว่า part part กล้องถ่ายรูป part วิดีโอหรือว่าไลฟ์บ่อยๆอย่างเป็นพวกเซเลบอะไรเงี้ยผมว่าตัวนี้เหมาะมากๆที่คุณจะซื้อไปใช้บอกตรงเลยนะครับว่าผมเองก็อยากได้นะถ้าเกิด Oppo ใจดีก็ขอเครื่องหนึ่งนะขอบคุณครับ <laughs> การเล่นโซเชียลบ้าง การเล่นโซเชียล Facebook ไลน์ ไอ จี Twitch อะไรพวกนี้ไม่มีปัญหาแล้วนะฮะ สเปคขนาดนี้ RAM สาม แล้วก็ MediaTek หกเจ็ดห้าศูนย์ ถึงแม้ ซี พี ยู จะไม่ได้แรงเวอร์ แต่ว่าการเล่นโซเชียลเนี่ยผมให้คะแนนดีกว่า Snap หกหนึ่งห้า หกหนึ่งหก ด้วยซ้ำไปนะ อันนี้คือพูดจริงๆนะครับว่ามันก็เล่นโซเชียลได้ลื่นสลับ Messenger สลับอะไรเงี้ยค่อนข้างดีนะครับ การใช้งานเนี่ยลื่นไหลมากๆนะฮะ ถ้าเกิดว่าให้เป็น Snap หกห้าศูนย์ มาอาจจะดูแบบดูว้าวกว่านี้นะฮะ ดูมีภาษีกว่านะครับ เข้าใจว่าคงจะโดนตัดออกไปให้มันเหมาะกับขนาดหน้าจอ แล้วก็ให้มันเหมาะกับประมาณที่เขาได้ตั้งไว้นะครับ ต้นทุนจะได้ไม่สูงจนเกินไป ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นโซเชียลมีเดีย ถ้าเกิดว่าคุณใช้เล่นโซเชียลเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะเหมาะมากๆ เพราะว่าจอเนี่ยอย่างแรกเลยคือจอเหลือง อย่างที่สองคือมีโหมดถนอมสายตานะครับ อย่างที่สามคือ ซี พี ยู กับ RAM เนี่ยค่อนข้างที่จะผนวกด้วยกันได้ดีกับ ROM ที่เขาเซตมาโซเชียลกับกล้องเนี่ยเต็มสิบให้สิบห้าเลยอ่ะนี่พูดจริงๆ ส่วนต่อมานะคะสำหรับคนที่เป็นกังวลว่ามันจะเล่นเกมไหวไหมนะเพราะว่า ซี พี ยู มันเนี่ยอยู่ใน rate มือถือราคาประมาณ สี่ห้าพัน อ่า MediaTek หกเจ็ดห้าศูนย์ ถามว่าเล่นไหวไหม หลายคนเนี่ยเป็นกังวลว่าเอ้ยมันไม่ไหวหรอก ซี พี ยู มันไม่แรงขนาดนั้นมันขับไม่ไหวหรอกมั้งเนี่ยจากที่ผ่านมือผมมาหลายตัวนะผมเองก็อยากจะย้อนแย้งเขาว่า MediaTek หกเจ็ดห้าศูนย์เนี่ยมันไม่ได้กากจ๋าขนาดนั้นเออคุณอย่าเพิ่งดูแค่ว่ามันอยู่ใน rate ราคามือถือต่ำแล้วมันจะไม่ดีนะผมก็เลยอ่ะมา test ให้ดูเลยนะครับว่าการเล่นเกมเนี่ยเป็นยังไงนะฮะเล่นได้ลื่นไหมสโบกดักสลิปริ้วหรือเปล่าอ่ะเกมแรกครับ Nova สาม เอ่อลำโพงนะครับค่อนข้างที่จะเบาไปหน่อย อันนี้คือจากความรู้สึกส่วนตัวนะครับ คิดว่าเรทหรือมือถือราคาเฉียดหมื่นเนี่ยลำโพงควรจะดังกว่านี้ แต่ว่ามันมีมิตินะ แต่ว่ามันมันเบาไปหน่อยนะครับ อันนี้ก็ขอฝากไว้นิดนึงนะ ความลื่นไหลในการเล่นเกมเนี่ยผมให้ตีไปประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้แบบว่าฟูฟ้าบอย่าง Snap แปดสองศูนย์ อะไรขนาดนั้น ก็มันก็ตามราคา เออ แต่ว่ามันเล่นได้ครับ มันเล่นได้ดีกว่าพวก หกหนึ่งห้า หกหนึ่งหก ด้วยซ้ำไป สำหรับใครที่เป็นกังวลว่าจะซื้อมาแล้วเล่นเกมหนักๆไม่ได้ ดูไว้เลยครับว่าขนาด Nova ยังเล่นได้ขนาดนี้ เกมอื่นนี่สบายๆอยู่แล้วนะครับ เกมต่อมาครับ Future Fight เกมนี้เนี่ยไม่ได้เน้นสเปคสูงเน้นการ compile ระหว่างตัวเครื่องแล้วก็ เอฟเฟกที่มันต่อสู้กันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ภาพเนี่ยจะสู้ Nova ไม่ได้แต่ว่าเอาไว้ test ได้ครับ ซึ่งจากการเล่นเนี่ยมันไม่ได้ลื่นปื๊ดนะ เอาจริงๆนี่คือ เอ่อนี่คือเกมที่มันเล่นแล้วไม่ลื่นนะครับ แล้วก็เอามาให้ดูกัน ถามว่าตอนแรกเนี่ยมันจะถ้าเกิดเจอมอนเยอะๆมันก็แบบนิดๆหน่อยๆ มันไม่ได้แบบว่าขัดหูขัดตาอะไรชีวิตเรามากมายนะครับ แต่ว่าถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยให้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะงึกมันจะงึกแค่ตอนเจอมอนเยอะๆแค่นั้นเองนะถ้าเกิดว่า ผ่านไปสักแป๊บนึงเนี่ยพอมันโหลด map เสร็จเนี่ยมันก็สบายแล้วครับ มันไม่ได้แบบว่าหงุดหงิดอะไรกับชีวิตเราเลยนะครับ อ่ะเกมต่อมานะครับเกม Mu Origin นะครับก็เกมนี้ก็ถ้าเกิดว่าเข้าในเมืองเนี่ยแปดสองศูนย์ก็แหลกครับไม่ต้องห่วงแต่ว่าถ้าเกิดออกมานอกเมืองมาไล่เวทอะไรเงี้ยนี่คือผมเล่นนักเวทนะครับพยายามที่จะเอาตัวที่มันเอฟเฟกต์ฮารุฮาราสุดละ จะเห็นได้ว่า ความลื่นไหล Spoke Dark สลิปริบๆเนี่ยยังอยู่เลยนะฮะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นกังวลว่าจะเอามาเล่นเกมแล้วกระตุกกระตักอะไรนะฮะดูได้เลยว่าไม่กระตุกครับ เป็นผลน่าจะมาจากตัว ซี พี ยู ที่ไม่ได้กากจานะครับแล้วก็ความหน้าความละเอียดหน้าจอที่เป็น เอช ดี แล้วก็แรมให้มาสามกิกดังนั้นเนี่ยเรื่องการเล่นเกมอะไรพวกเนี้ยผมว่ามันค่อนข้างสบายนะเพราะว่าหน้าจอความละเอียดก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น อืม อ่ะเกมต่อมาครับ Asphalt แปด ใครบอกเล่นไม่ได้มาดูเบิ่งเข้าไป เล่นได้ลื่นครับบอกเลยมีความฟินระดับ S การเล่นเกมก็คงประมาณนี้นะครับ ก็คงจะเห็นไปแล้วว่า เกม Nova เกม Future Fight เกม Asphalt แปด เนี่ย พวกเนี้ยเล่นได้ลื่น ดังนั้นเกม ไลน์ เกมอย่างเงี้ย เกม ไลน์ เกมเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่ต้องห่วงครับสบายแล้ว แต่ว่าอย่างที่บอกเขาขายผู้หญิง ซึ่งผู้หญิงเนี่ย ผมว่าหายากที่จะมาเล่นเกมหนักๆอะไรพวกนี้ ส่วนใหญ่เขาจะเล่นพวก Brawl Farm เล่นเกมเศรษฐีอะไรอย่างงี้ ซึ่งเกมพวกเนี้ย MediaTek หกเจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็ RAM สามกิก จอ เอช ดี นะ โอ้ย มันขับสบายๆนะครับ ไม่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว อืม เดี๋ยวมาดูในส่วนของฝั่ง การเล่นมัลติมีเดียกันบ้างนะครับ การดูหนังฟังเพลง อ่า จะไปเข้า test Channel Boy Band ที่หน้าตาดีที่สุดในโลก <laughs> นะฮะ ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝาก Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ ชอบก็กดแชร์ให้ด้วย จะได้มีกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปนะ <laughs> ฝากกันเนียนๆ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ถือว่าใช้ได้ เอ่อภาพเนี่ยอารมณ์ประมาณ เจ เจ็ด นะ จากความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ความสว่างพอๆกัน Dynamic Range ของสีเนี่ยผมว่าพอๆกันเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะจอมจะอมเหลืองมาหน่อยนึง แล้วก็ ความดังของลำโพงเนี่ย ผมว่าดังไม่สุดนะครับ ดังไม่สุดในเรทราคานี้ควรจะดังกว่านี้นะ อันนี้คือ มาจุนเจือ มาม่าเรา
ป้านะอาไม่สาวน้ำมนต์ไม่คนขายไข่ทุกคนนะจ๊ะวันนี้เพราะว่าผมตั้มนะครับอ่ะวันนี้นะครับก็จะมา
ลำโพงเบาไปหน่อยนะ อันนี้อันนี้พูดตรงๆนะครับ
unbox นะครับก่อนที่จะรีวิวเต็มให้ดูกันนะครับกับ Oppo เอฟ วัน เอส
เนี่ยต้องเปิดให้สุดมันถึงจะดัง
สมาร์ทโฟนที่เรียกได้ว่าตอบโจทย์ชาวเซลฟี่กันทั้งหลายเลยนะ
แต่ถ้าเกิดเปิดไม่สุดเนี่ยมัน ผมว่ามันเบาไปหน่อยอะเรทราคาแปดเก้าพันเนี่ยมันควรจะดังกว่านี้นะครับแต่ว่ามีมิตินะลำโพงเสียงมีมิติดีใช้ได้ครับออกตัวเดียว
ผมว่า จากที่ลองมาคร่าวๆนะ ตอนนี้กล้องก็วิ่งเลยหาที่อยู่ สตรีมมากนะจ๊ะผมบอกเลยนะฮะว่าอวยรีวิวเต็ม
ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้ใหม่
นะครับวันนี้จะมา unbox ให้ดูว่าในกล่องมีอะไรบ้างเครื่องเป็นยังไงสวยไหมเอออ่ะก็
ตัวนี้ เบาครับ เนี่ยเป็นจุดพิจารณาเล็กๆน้อยๆนะครับ
แกะออกมานะครับ
ถ้าเกิดใครที่แบบว่าไม่ได้บ้าลำโพงดังๆเนี่ยก็ได้นะ
สมัยนี้มันต้องเป็นอย่างนี้
แต่อันนี้คือบอกว่ามันเบากว่า
อ่าเปิดออกมา ก็อยู่ตรงนี้
มือถือตัวอื่นในเรทราคานี้อืมประมาณนี้นะครับ
เอาออกไปก่อน อันนี้เราแกะมาเล่นแล้วนะครับทำเป็นว่าเรายังไม่ได้แกะ
ภาพเนี่ยได้สูงสุดที่
ก็เปิดมาจะสวยแล้วก็บัตรรับประกัน
เจ็ดร้อยยี่สิบพีเพราะว่าจอมันความละเอียดแค่นี้
ในนี้นะอยู่ในซอง
สีสันก็สวยสดงดงามอร่ามแต้แลตะลึงเหมือนเดิม
ก็มี นะครับ quick guide แล้วก็ มาละ เกมสล็อตฟิล์มอยู่ในนี้เนี่ยผมว่าหาได้เนี่ยนี่คือฟิล์มจากศูนย์นะครับฟิล์ม
นะครับ อืม เป็นไง
cover ครบ
ดูหนังสบายครับไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ปัญหาเกี่ยวกับกล้องแล้วก็
แต่ว่าติแค่เสียงเบานิดนึง แค่นั้นเอง คือมัน มันไม่ได้เบาแบบเบาเป็นแมวตดอะไรอย่างนั้นเลยนะ มันก็ มันก็ดังแหละ แต่ว่าในเรทราคานี้มันควรจะดังกว่านี้ อ่า ประมาณนี้นะครับ มาดูเซนเซอร์แล้วก็พวก จี พี เอส กันบ้างนะครับ เซนเซอร์เนี่ย เปิดให้ดูแล้วทีหนึ่ง อ่ะ อันนี้เปิดให้ดูอีกรอบ เซนเซอร์ให้มาก็เยอะครับ เยอะ เยอะ มีเข็มทิศด้วย แต่ว่าขาดไปก็คือ gyroscope แล้วก็
Ratio Sensor อะไรไม่รู้ เออ ก็คือไม่มี หลักๆก็คือไม่มี ก็คือไม่มีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิแล้วก็ gyroscope นะครับ ไอวัดอุณหภูมิเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีกันหรอกนะ มีแค่บางตัว แต่ว่า gyroscope เนี่ยอาจจะเพิ่มความแม่นยำนะครับของตัวเข็มทิศมากขึ้น อาจจะใช้ในแว่น วี อาร์ ถ้าเกิดใครที่ ต้องการเอามาใส่ดู วี อาร์ Box เนี่ย ผมว่า อาจจะไม่เหมาะนะครับ อาจจะไม่เหมาะ แต่ถ้าใช้นำทางเนี่ยได้ เล่นโปเกมอนโกได้ครับ มีนอกนั้นก็ให้มาครบครับ หลักๆก็ให้มาครบแล้วแหละ จี พี เอส นะ ก็เข็มทิศช้านิดนึง อันนี้ติติหน่อยหนึ่งนะครับ เข็มทิศ เอ้ย เข็มทิศไม่ช้าวะ เข็มทิศครับ ถ้าเปิดมาตอนแรกเนี่ย เข็มทิศจะช้านิดนึง แต่ว่ารอรอสักแป๊บนึงให้มัน reload เสร็จเนี่ย เข็มทิศก็จะว่องไวกระฉับกระเฉง มันหนึ่งดูดม้ามากันเลยทีเดียวนะครับ มีเข็มทิศมาให้
It's twenty past four.
โอเค โอเค อ่ะ แล้วก็การจับการจับดาวเทียมนะครับ จะเป็นดาวเทียมของสหรัฐทั้งหมดนะครับ เป็น เอ จี พี เอส ก็ดูไว้ครับ ระดับความแรง อันนี้ผมอยู่ในห้อง ก็ถือว่ากลางๆครับ ไม่ได้แรงจ๋า แล้วก็ไม่ได้จับไวจ๋าอะไรขนาดนั้น จับค่อนข้างเน้นไปทางแม่นมากกว่านะ ผมว่า อืม เนี่ยมีบอกบ้านเลขที่เฉยเลย อ่ะ ดูในแอปเนี่ยมัน เรียกว่ามันมันไม่ถึงพริกถึงขิงนะ มันต้องมาดูใน Google Map นะ ไปอนุสาวรีย์กัน มันจะขับมอไซค์ไป อ่า โอเค reload แผนที่เสร็จแล้วนะครับ จึ๊กไป
อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
ไงครับ อีหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย มาเลย อ่ะ เอาใหม่ เดี๋ยวหาว่าเตรียมอมตะนครเลย อ่ะ ไปไกลๆเลย
ไปทางตะวันออก
อ่ายังไง ยังไง ไวมากครับ อืม มาพูดถึงแบตเตอรี่กันบ้างครับ แบตเตอรี่เนี่ย วันหนึ่งเนี่ยพอครับ อันนี้เอาจริงๆเลยนะ คือด้วยความที่จอเนี่ยความละเอียดน้อย แล้วก็ ซี พี ยู เนี่ยไม่ได้แรงมากนะ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงเล่นได้ครบวันนะครับ จากที่ลองเล่นมานะ ได้ครบวันจริงๆ เปิดแสงสว่างไว้ประมาณ น่าจะประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อยู่ได้ครบวันครับ อยู่ได้ครบวัน ก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวของ Oppo F วัน เอส เดี๋ยวจะมาสรุปจุดเด่นแล้วก็จุดพิจารณากันบ้างนะครับ จุดเด่นก็คือวัสดุหรูหราฟูฟ้ากุ้งกิ้งจะติงนองนอยกันเลยทีเดียวนะฮะ งานประกอบดีมาก ด้านหลังเนี่ยจะชอบตรงที่มันเป็น ซี เอ็น ซี คัตนะ อันนี้ส่วนตัวเลยมันดูหรูหราดีนะ โดนแสงแล้วมันฟิบฟับฟิบฟับ แสงจะแยงตาเอานะ ชอบ แบตเตอรี่เนี่ยอึดพอตัวนะฮะ ปกติแล้ว Oppo จะไม่ค่อยทำสมาร์ทโฟนที่แบตอึดๆมาสักเท่าไหร่ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยแบตอึดนะคะ ก็ใช้งานได้ทั้งวันสบายๆ สไตล์มายุรา สองซิมที่ให้มาเนี่ยไม่เป็นไฮบริด แล้วก็สามารถที่จะเพิ่ม micro SD card เข้าไปได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แต่ว่าการ์ด SD card เนี่ยไม่ต้องซื้อนะ เพราะว่าเขาแถมให้แล้วอีก สามสิบสอง กิก ใครใช้ไม่พอค่อยซื้อเพิ่มเอานะครับ กล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยไร้คำบรรยายฮะ มี สิบ ให้ สิบห้า มี สิบห้า ให้ ยี่สิบ คือแบบ ล้นอ่ะ อืม ใช้ได้ครับ ส่วนตัวแล้วถ้าเกิดใน rate ราคาไม่เกินหมื่นกล้องนี้น่าจะดีติด top top เลยนะ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือดีเยี่ยมกระเทียมดองมากครับ ชอบคือว่องไวกระฉับกระเฉงไม่พอนะ โดนฝุ่นเนี่ย อย่างที่บอกเอาลองเอาแป้งมาแปะนิ้วดูแล้วไปแตะดูติดครับ โอ้ ยอมใจ รองรับ Wi-Fi ที่ขึ้นความถี่ ห้า GHz ด้วยนะ ก็ใครที่มีโมเด็ม Wi-Fi ห้า กิกก็ความถี่นี้ก็ใช้ไปเลยนะครับแต่ว่าที่บ้านไม่มี สองจุดสี่ กิกอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะ สุดท้ายก็คือ ยู ไอ เนี่ยสวยมาก อันนี้ขอชมเขาเลยนะครับว่า Oppo นี่เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่อยู่หน้า ยู ไอ เขาเนี่ยสวยสดงดงาม พวกไอคอนอะไรพวกนี้น่ารักนะฮะ ยู ไอ ใช้งานง่าย มาดูจุดพิจารณากันบ้าง อย่างแรกที่หนักหนาสาหัสสากรรจ์สำหรับผมก็คือไม่มีเทคโนโลยีชาร์จไวนะฮะ ชาร์จให้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาไป หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบ นาที ราคามือถือ เก้าพัน เนี่ยควรจะมีเทคโนโลยี Quick Charge เข้ามาให้แล้ว แต่ว่าคิดว่าน่าจะติดปัญหาจากตัว ซี พี ยู เองนะครับ หกเจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยอาจจะไม่รองรับเทคโนโลยีชาร์จไวก็เลยไม่มีมาให้นะครับ เดานะ ต่อมาก็คือเวอร์ชัน Android นะครับ ยังเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง อยู่ ซึ่งชาวบ้านที่เปิดตัวละแวกช่วงเวลานี้เนี่ยจะเป็น หกจุดศูนย์ กันหมดแล้ว อ่ะ Nexus ก็ได้ไป เจ็ดจุดศูนย์ แล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังเป็น ห้าจุดหนึ่ง อยู่ ก็ถือว่าเก่าหน่อย ก็ถ้าเกิดอัปเดตนะ เดี๋ยวก็จะแจ้งให้หน้าเว็บนะครับ ซี พี ยู เนี่ยยังถือว่าแรงไม่สุด ซี พี ยู ตัวนี้ หกเจ็ดห้าศูนย์ ก็ก็เล่นเกมก็อย่างที่เห็นนะ เล่นเกมก็ลื่นแหละ แต่ว่าถ้าเทียบกับราคาแล้วมันถือว่ายังแรงไม่สุดอ่ะ อาจจะใส่เป็น Snapdragon ตัวหล่อๆมา หกห้าศูนย์ อะไรอย่างงี้ หกห้าสอง เออ นี่หล่อเลยนะครับ ใส่มานี่หล่อแน่นอน ก็ตัวนี้ใส่มาไม่ได้ใส่ให้มาก็ก็ตามนั้นละครับ จอเนี่ยความละเอียดน้อยไปหน่อย ถึงแม้ว่า เอช ดี ที่มีคุณภาพแต่ว่าก็อยากจะให้เป็นจอ Full เอช ดี นะ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยน ซี พี ยู ใหม่เนี่ย เออ เป็นจอ Full เอช ดี ถึงแม้ต้นทุนจะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ว่ามันจะได้ครบเครื่องไปเลยนะ ส่วนตัวคิดว่าจะได้ครบเครื่องไปเลย ก็นานาจิตตังนะ ส่วนตัวผมไม่ซีเรียสเรื่องความละเอียดหน้าจอ ผมซีเรียสเรื่องคุณภาพของจอดีกว่า ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ย ถ้าให้คุณภาพจอผ่านไหมผมไม่ผ่านนะ สุดท้ายก็คือลำโพงนี่เบาไปหน่อยนะฮะ คนอื่นอาจจะไม่เป็นเหมือนผมก็ได้ อาจจะเป็นที่เครื่องรีวิวนะครับ แต่ว่ามิติเสียงเนี่ยได้ แต่ลำโพงเนี่ยเบาไปหน่อย ต้องเปิดสุดมันถึงจะดังนะครับ ถ้าเกิดเปิดครึ่งๆกลางๆเนี่ยอาจจะไปไม่ถึงทางฝั่งฝันของเรา ก็คงประมาณนี้นะครับ ก็คงประมาณนี้สำหรับการรีวิว Oppo F วัน เอส จากความรู้สึกล้วนๆ มีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเพิ่มให้ในเว็บนะครับดูจบแล้วก็ฝาก ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ ฝาก Subscribe มีอะไรก็คอมเมนต์มาได้ด้านล่างครับ ตอบได้ก็จะตอบ ตอบไม่ได้ก็จะเปิด Google ให้นะครับ อ่ะ วันนี้ไปแล้ว เพราะเราเนี่ย ง่วงนอนซะเหลือเกินนะ ไปแล้วครับ สวัสดี